พับเข้ากึ่งกลางค่ะ จากนั้นพับลงมาแบบนี้นะคะ พับลงมา แบงค์ร้อยกับแบงค์ห้าสิบจะพับสวยมากๆเลยค่ะ นี่ พับตามเลยนะคะ ถ้าใครไม่ทันให้ให้หยุดไว้นะคะ ให้หยุดไว้หรือว่ากลับไปกลับไปดูย้อน ย้อนกลับไปดูใหม่นะคะ แล้วก็หยุดไว้ มันจะทันนะคะ แล้วก็ เหมือนกันเลยทั้งสองฝั่งนะ ฝนมีช่อง YouTube ด้วยนะทุกคน ชื่อว่าฝน DIY นี่แล้วก็อันนี้พับลงมาแบบนี้นะคะ ฝั่งนี้เราก็จะเหลือไว้ประมาณนี้นะ นี่เห็นไหม นี่เหลือไว้เท่าๆกันนะ เหลือเหลือไว้เท่าๆกัน หัวใจเราได้ไม่เอียงนะคะ หัวใจเราได้ตรงกันเนาะ นี่ จากนั้นเราก็ มาทำอันนี้ให้ขึ้นไปแบบนี้ อันนี้คือด้านบน ไม่ต้องรีบเนาะ พับช้าๆ ใจเย็นๆ นี่เห็นไหม แล้วก็พับด้านนี้เข้ามา พับง่ายมากเลยค่ะทุกคน สวยด้วย ใครได้ ใครได้ก็ดีใจอ่ะ คือเราอุตส่าห์พับหัวใจให้อ่ะ ใครได้ก็ดีใจอ่ะ นี่จากนั้น เราก็พับไปแบบนี้ เห็นไหมคะ เว้นไว้เท่ากันเลย ฝั่งนี้ด้วย ให้เท่าเท่ากันแบบนี้เนาะ แบบนี้ จากนั้นเราก็มาทำตรงแบบนี้ ง่ายมาก นี่ จะเสร็จแล้วค่ะ นี่แบบนี้ มืดแล้ว นี่เสร็จแล้วค่ะ ใครชอบก็ฝากกดหัวใจให้ด้วยนะคะ นี่ตั้งไว้แบบนี้เลยหน้ากระจก กลับมาจากทำงาน ว้าว มีคนตั้งไว้ให้สวยจังเลย ฝากกดหัวใจด้วยนะคะ หัวใจติ้ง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 